วันนี้จะมา set up ระบบไลฟ์นะครับ จะเป็นแบบเดินไลฟ์นะ มาอย่างแรกเลยก็ต้องมี gimbal ก่อน ที่ใส่ option เพิ่ม ติดอุปกรณ์เพิ่มก่อน นี้ L page L page แล้วก็ใส่ตัวโคชู ใส่ขา นี่เรียบร้อย อย่างนี้ ปั๊บ ใช่ไหม ต่อมาใส่ตัวจับมือถือ อ้าว แตกเหรอ ไปเดี๋ยวติดกล้องครับ เอาเพลงมาก่อน กล้องที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นตัวเดิมนะครับ Sony ZV-E10 ตัวนี้เลยติดกับเลนส์ 18-105 ตัวนี้ ก็ใส่เพจ ปุ๊บ ต่อไปก็ติดไมค์ ไมค์ที่ใช้ก็จะเป็นตัวนี้ครับ โบย่า ใช้ไมค์โบย่าตัวนี้ เราก็จะเอานี่นะตัว RX ครับ ก็เอาสายเป็นแบบ 2 ขีดใส่เข้ากับตัว Line Out นี้ แล้วก็ไปต่อเข้ากับกล้อง ช่องไมค์ของกล้องนะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะต่อกล้องเข้าไปที่มือถือนะครับ ใช้มือถือไลฟ์นะ ใช้แอป Camera File ในการไลฟ์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอน setup เสร็จกันเลย ตอนนี้ก็ setup เสร็จแล้วนะครับก็นี่ตัวนี้กล้อง ZV-10 ต่อเข้ากับไมค์ Boya นะครับ เป็น 2 ตัวส่งนะครับ ก็ใช้เลนส์ 18-105 ตัวกล้องเนี่ยก็ใช้เป็น DC Cooper นะครับนี่ใช้สาย DC Cooper ต่อเข้ากับตัว power bank จะได้ไฟใช้ไฟจาก power bank โดยตรงเลยนะไลฟ์ได้นานกว่า แล้วก็ต่อเป็น HDMI out นะครับนี่เป็น HDMI out อันนี้หูฟังนะครับ ก็คอยมอนิเตอร์เสียงนะ HDMI out มาเข้านี่ Capture Card ตัวนี้ Capture Card ตัวนี้ก็เอามาเข้าตัว Hub ที่ใช้ตัว Hub เนี่ยเพราะว่าผมจะได้ใช้ไปชาร์จไปได้นะ เพราะว่ามันไลฟ์ผ่านโทรศัพท์ไง โทรศัพท์ก็ต้องพอไลฟ์นานๆก็ต้องชาร์จแบตโทรศัพท์ด้วย เดี๋ยวจะเอา power bank อีกลูกหนึ่งนะเป็นลูกใหม่อีกอันหนึ่งนะ ยังไม่ได้ใช้ซ้ำกับลูกนี้นะ เป็นอีกลูกหนึ่งมาต่อเข้าตัว power bank ตรงนี้ แล้วก็ชาร์จเข้าโทรศัพท์พร้อมกับไลฟ์ออกไปด้วย นี่ก็จะได้ตัวแอปพลิเคชันที่ใช้นี่ก็ตัว Camera File นะครับ ตัวนี้ Camera File เพราะถ้าเกิดว่าใครอยากให้ดิ่วไปเดินไลฟ์ที่ไหนทักมาสอบถามได้เลยนะครับ